อายทำไมได้เงินค่านมลูก แอมป์ พีรวัศขับแกร็บรับส่งผู้โดยสาร เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกคุณพ่อลูกหนึ่ง แอมป์ พีรวัศดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมานานและมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายจากกรณีที่พระเอกคุณพ่อลูกหนึ่งแอมป์ พีรวัศเป็นอีกคนที่หาอาชีพเสริมทำช่วงที่ไม่ได้ไปถ่ายละครด้วยการขับแกร็บส่งอาหารซึ่งหนุ่มแอมได้เปิดเผยถึงความรู้สึกของการไปทำอาชีพนี้ว่ามองว่าเป็นพระเอกไม่อายหรอไปขับแกร็บอายทำไมได้เงินรู้สึกสนุกด้วยซ้ำทำเพราะอยากหารายได้เสริมเริ่มจากเพื่อนไปขับส่งของก่อนและชวนมาสมัครเป็นอาชีพสุจริตที่ได้เงินค่านมลูกค่าข้าวดีกว่าไม่มีเงินเข้าเลยแล้วแต่ความสามารถคนครับได้วันละ 1,200 รายได้ตกเดือนละ 3-4 หมื่นบาททำมาจะครบเดือนแล้วสนุกมากตอนนี้ผมขึ้นเป็นแชมป์แล้วเขาสั่งเพราะว่าเป็นแอมหรือเปล่าไม่เกี่ยวว่าเป็นใครแค่เป็น partner เขาก็เป็นระบบสุ่มผมเพิ่งไปถอยโทรศัพท์มาใหม่เพื่อรับให้ดีกว่าเดิมทำจริงจังใช่ไหมไม่ได้ทำขำๆเอาฮาจริงจังดีได้ตังค์ด้วยผมเลิกงานประมาณบ่ายโมงผมจะเริ่มทำ6 โมงเช้าถึงเที่ยงล่าสุดปัจจุบันเจ้าตัวก็ยังยึดอาชีพเสริมเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือได้ลองขับรถรับส่งผู้โดยสารโดยได้เล่าว่าอย่างตอนขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จก็เปิดแอปหนึ่งขับรถส่งคนต่อหนึ่งได้ค่าขนมสองว่างไม่ได้ทำอะไรก็ขับรถเล่นๆและยังเคยรับคนในวงการด้วยเวลาที่ผมนั่งรถผมก็จะเอาสิ่งที่ผมทำไปแนะนำคนที่เขากำลังทำอยู่ว่าพี่สมัครอันนี้ดีดีนะมันใช้ได้จริงนะรายได้พี่เพิ่มขึ้นดีกว่าพี่สตาร์ทรถทิ้งไว้เฉยๆนะเราก็แนะนำเวลาที่คนเขาสู้และขยันเราก็อยากให้เขาได้รายได้เพิ่มเราก็พยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินมันก็หาได้หลายวิธีไม่เคยมีความรู้สึกว่าแย่จังฉันเป็นดารานะแต่ต้องไปขับรถเพราะเตรียมตัวไว้เสมอหากเป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้หรืออยู่ดีๆหน้าตาอาจจะไม่พร้อมในการทำงานก็ไม่เคยกลัวเลยไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้เราจะอดอยากให้ทุกคนสู้ทุกคนมีทางเลือกไม่มีหรอกที่นอนอยู่เฉยๆแล้วได้เงิน